ผมธรัฐพร เตชะกิจขจรนะฮะกรรมการผู้อำนวยการของบริษัท Krungthep Thanakom ซึ่งเป็นวิสาหกิจภายใต้กทมครับ เป็นทั้งสองเรื่องนะฮะที่สำคัญทั้งคู่นะครับเรื่องความรับผิดชอบก็เป็นหน้าที่ของเราซึ่งเป็น บุคลากรที่อยู่ในองค์กรนะฮะที่ต้องรักษาผลประโยชน์นะฮะให้กับทางองค์กรนะครับส่วนความกล้าก็จะเป็นเรื่องของการที่จะต้อง ยึดมั่นในหลักการนะฮะที่เราจะต้องยึดความถูกต้องนะครับแล้วก็เรื่องของตัวความกล้าเนี่ยก็จะช่วยเรื่องของการรักษาผลประโยชน์นะให้กับทางตัวเราเองด้วยในทางอ้อมเพราะว่าความสูญเสียก็มาจากทางภาษีที่เราจ่ายออกไปนะครับครับผมครับ ก็แน่นอนฮะการที่เราจะออกมา รายงานสิ่งต่างที่ไปกระทบกับผู้อื่นเนี่ยก็อาจจะทำให้คนเนี่ยกลัวว่าจะเกิดเรื่องของตัว ผลกระทบ ในทางร้ายที่กลับมาสู่ตัวเองนะครับแต่ก็ก็ผมคิดว่า ถ้าเรายึดมั่นในหลักการนะครับการทำสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยท้ายสุดเนี่ยก็คิดว่าจะเป็นสิ่งที่คุ้มครองตัวเราเองนะครับแล้วก็เชื่อว่าในแต่ละองค์กรเนี่ยก็มีกลไกนะมีระเบียบมีอะไรที่ช่วยปกป้องคุ้มครองอะไรต่างๆเหล่านี้อยู่แล้วครับ ก็ต้องบอกว่าเนื่องจากคำว่าวัฒนธรรมมันคือคือวัฒนธรรมขององค์กรนะก็ต้องเซตให้เป็น corporate agenda ที่สำคัญอันดับต้นๆนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าทั้งกรรมการและผู้บริหารเนี่ยต้องให้ความใส่ใจนะฮะกำหนดเรื่องของตัวกรอบอันเนี้ยให้ชัดเจนนะครับสนับสนุนให้มีการ เขาเรียกว่าช่วยปกป้องคุ้มครองบริษัทนะครับแล้วก็กรรมการและผู้บริหารก็ต้องแสดงให้ตัวเองให้เป็นแบบอย่างนะครับมีการ take action ที่มีความเข้มแข็งนะครับรวดเร็วครับผมครับ แน่นอนครับคือคือองค์กรเนี่ยก็คือก็ tone at the top เนี่ยสำคัญนะครับนั่นหมายความว่าผู้ระดับผู้บริหารระดับสูงเนี่ยต้องทำตัวเองให้เป็นแบบอย่างนะทั้งในเรื่องของการปฏิบัตินะฮะเรื่องของการที่จะปกป้องคุ้มครองรักษาผลประโยชน์ของบริษัทแล้วก็มีการ กำหนดนโยบายที่มีความชัดเจนนะครับแล้วในกรณีที่มีเรื่องที่รายงานมาเนี่ยก็ต้องมีการดำเนินการอย่าง เข้มแข็งนะครับแล้วก็ช่วยปกป้องคุ้มครองผู้ที่รายงานมาด้วยครับผมครับ ก็ต้องบอกว่าก็คือเราพยายามที่จะให้มีความสะดวกในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว หนังสือโดยตรงนะฮะเรื่องของตัวอีเมลนะฮะหรือเรื่องของตัว ช่องทางอื่นๆนะครับก็ต้องบอกว่าเราเปิดทุกช่องทางนะครับผมครับ